ไม่เคยลืมเพื่อนค่ะ ไปหาพิงกี้แล้ว สำหรับนางเอกสาวกวางฟ้ารุ่ง อดีตมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นหนึ่งในเพื่อนสนิทของพิงกี้ค่ะ ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ภาพคู่กับพิงกี้ใน ไอ จี พร้อมกับระบุข้อความว่าใครมีอะไรอยากจะฝากไปให้พิงกี้ ต้องบอกว่ากำลังใจเนี่ยเพียบเลยละค่ะ พร้อมกับบอกตัวเธอเอง จะขอเป็นคนรวบรวมข้อความทั้งหมดนั้นส่งไปให้สาวพิงกี้นั่นเองค่ะ แล้วก็แน่นอนนะคะ มีคนในวงการเนี่ยแห่เข้าไปให้กำลังใจกันอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างคุณตั๊กมยุรา ที่แสดงความเห็นเอาไว้ค่ะว่า ถ้ามีโอกาสไปเยี่ยมน้องอีก ฝากบอกว่าพี่ตั๊กเป็นกำลังใจให้น้องและคุณแม่ขอให้สู้ คนเราเกิดมาคงไม่มีใครอยากทำผิดนะ หยกธัญกันยังบอกว่าเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะพี่กี้ เข้มแข็งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหญิงแย้ก็มาให้กำลังใจเช่นเดียวกัน ล่าสุดวันนี้สาวกวางก็เดินทางไปเยี่ยมพิงกี้เรียบร้อยค่ะ พร้อมกันนี้นะคะ เธอก็เขียนข้อความพร้อมกันทั้งหมดไปให้สาวพิงกี้ได้อ่าน ต้องบอกว่าเป็นกำลังใจที่ดีมากๆ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานได้นำมาฝากกัน เป็นอย่างไรมาตามกันค่ะ